ค่ะก็อย่างที่เคยชี้แจงไปในรายการโหนกระแสนะคะว่าเราพร้อมแล้วก็ทางทีมทนายก็ทำงานอย่างรวดเร็วมากเพื่อที่อยากให้เรามาแสดงความบริสุทธิ์ใจตรงนี้ค่ะเพื่อที่หลังจากนี้จะได้ไปทำมาหากินกันต่อแล้วก็จะได้สบายใจไม่ต้องตกเป็นแบบคำเชยของสังคมใดๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักในด้านของโซเชียลแล้วก็เวลาขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานาบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึก fail รู้สึกแบบไม่มีกำลังใจวันนี้ก็อยากเคลียร์ทุกอย่างให้จบโดยเร็วที่สุดค่ะ
อ่ะบิ๊ก
ครับผมเช่นเดียวกันครับตอนนี้ก็บินมาจากขอนแก่นเลยเนาะเพื่อมาแสดงความบริสุทธิ์ใจก็วันนี้ก็มาพบ เจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อให้ความร่วมมือเนาะครับ
บอล
ครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าผม ไม่มีในรายชื่อ
ครับ
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งอ่ะเราเคยไลฟ์กับแม่ตั๊กนะฮะแล้วพอเห็นปั๊บเหล่าคนดังอินฟูให้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ผมรู้สึกว่าผมไม่นิ่งนอนใจก็เลย โทรเรามีที่ปรึกษาคือทีมบริษัททนายไพศาลนะครับ บอกพี่ผม อยากมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าครั้งหนึ่งผมเคยมาไลฟ์ เรื่องของ ผงโคโค่
ค่ะ
นะฮะโปรตีน
อาหารเสริม
อาหารเสริมแล้วก็มี2 ครั้งแล้วก็ไปคอนเสิร์ตงานเปิดตัว
ค่ะ
ครับผมนั่นแหละครับแล้วรู้สึกว่าเราอยากมาให้รู้ว่าเฮ้ยผมบริสุทธิ์ใจนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะและอีกอย่างหนึ่งพอ มีเพจเอาไปลงมีคลิปอะไรเอาไปลงเนี้ย เราไม่ควรอยู่เฉย
แต่บอลไม่ได้ขายทองไม่ได้อะไรใช่ไหม
เรา ไม่มีครับของผมเนี่ย เมื่อปี65หลังจากที่ตอนนั้น ออกจากโหนกระแส แล้วก็ได้รับการติดต่อมาครับนั่นแหละครับผมก็คือไป แล้วก็ไปเต้นไปอะไรตอนนั้นแหละครับแล้วก็คุยเคลียร์ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ นั่นแหละครับผม
เราได้มีความสนิทสนมกัน
ไม่มีสนิทสนมไม่เคยไปกินข้าวไม่เคยไปงานไหนที่แบบว่านอกเหนือจากที่นั่นครับไม่เคยเลยนี่เรื่องจริง
แล้วเราการติดต่อแม่ตั๊กติดต่อเองโดยตรงหรือว่า
ผ่านน้องเข้ามาครับ
ทีมงานเขา
ใช่ครับผมนั่นแหละ
พี่บอลได้รับเป็นค่าตัวหรือว่าเป็นของอย่างอื่นไหมคะ
ของ
ไม่เคยได้สิ่งของได้เป็นค่าตัวครับไม่เคยได้สิ่งของใดๆทั้งสิ้นเลยไม่มีสักนิดหนึ่ง
อย่างของแต่ละคนจะเป็น
ได้เลยครับ
rate แบบไลฟ์1 ชั่วโมง150,000อะไรเงี้ยของบอลเป็นยังไงเอ่ย
ของผม100,000ครับ
อืม
ครับ
ของพี่บอลจะเป็นลักษณะเราไม่ได้เรียกร้องด้วยนะครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตก่อนว่า ปกติพี่บอลไม่รับไลฟ์ ถ้ารับคือทางค่ายทางบริษัทต้องใช้เวลาสกรีนพอสมควร ต้องดูใบอนุญาตดูสินค้าดูอย.ทั้งหมด แล้วทีนี้เคสเนี้ยเราเช็คแล้ว แล้วก็เช็คน้องๆที่เคยไปไลฟ์เราก็มองว่าโอเค ไลฟ์ได้ แต่ทีเนี้ยเราไม่มี rate เราก็เลยบอกเอาสะดวกเขาแล้วกันว่าเขาเคยจ้างใครเท่าไหร่แล้วให้เขาเสนอมานะครับ เราเอาแบบนั้นดีกว่า ตอนนั้นนะครับณตอนนั้นนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราได้ recheck เขาบ้างไหมว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง background เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแม่ตั๊กอ่ะ
โอ้โห เพราะเราเห็นว่ามีคนไปไลฟ์มีคนไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละแล้วเราเพิ่ง ออกจากรายการมาสักพักหนึ่งนั่นแหละครับผม นั่นแหละฮะ
อย่างในกรณีเจนนี่บอกว่าหลังจากเจนนี่ เข้าไปในรายการเรียบร้อยแล้วพอกลับมาถึงบ้านมันมีความรู้สึกไม่ชอบมาพากลก็เลยเลิกคบกันไปถูกไหมคะแต่ในกรณีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณบอลนะมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจอะไรบ้างไหมว่ามันเริ่มไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะว่า ผมไม่ได้สนิทกับเขาเนาะไม่รู้จักกันเจอกันแค่2 ครั้ง
ค่ะ
จบไลฟ์ปุ๊บผมก็รีบไปคอนเสิร์ตต่อเลยไปเจอแต่ละครั้งก็มีแต่งานรีบๆนะครับผมคือไลฟ์ล่าสุดที่เจอกันก็พอจบไลฟ์ปุ๊บก็ขึ้นรถไปคอนเสิร์ตต่อเลยครับไม่รู้สึกอะไรตอนนั้นเลยนะครับ
แล้วของบอลล่ะคะมีเหตุการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆไหมมันน่าเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
น่าแปลกคือถามว่า เมื่อปี65เราไปไลฟ์เราเสร็จปั๊บ ผมเสร็จผมก็กลับ
มีงานต่อ
เพราะเราไม่ได้เราไปงานเหมือนกันเพราะหลังจากที่ตอนนั้นอ่ะออกจากโหนกระแสที่ผมมีประเด็นตอนนั้น ก็ไปงานเพราะมันมีงานตลอด นะครับผมไม่เคยไปกินข้าวไม่เคยไปเที่ยวหรือว่าไปใดๆต่อกับเขาเลย
ก่อนหน้านี้พี่บอลเคยรู้จักเขามาก่อนไหมแล้วก็เขาทำธุรกิจอะไรทำไมเขาถึงร่ำ
นั่นแหละครับ ก็ดูที่น้องๆที่อะไรไปไลฟ์ใช่เหมือนทุกคนที่ได้ดูอะครับอ๋อเขาไลฟ์ขายของแค่นั้นเองนั่นแหละครับ
ทุกคนเลย
เวลาเราไม่ได้แปลกใจกับความร่ำรวยของเขาใช่ไหม ว่าแบบเออทำไมแบบ ดูแบบล่ำซำร่ำรวยจังเลยคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอตอนนั้นผมก็โอ้โหปัญหาผมตอนนั้นผมก็ ช่วงนั้นอะที่ผมเจอวิกฤตเรื่องที่มีปัญหากันนะครับนั่นแหละฮะผมก็ ยุ่งแต่งานไม่ได้ไปนั่งดูอะไรเลยครับ
อย่างของบิ๊กว่าจ้างไลฟ์เรื่องอะไรคะไลฟ์อะไร
ไลฟ์แรกเป็นเหมือนอาหารเสริมครับไปเกี่ยวกับน่าจะเป็นโปรตีนนะครับแต่มาหลายเดือนแล้วเนาะแล้วก็ล่าสุดก็เป็นไปร้านทองครับร้านทองที่ตามภาพออกมาเลยแต่ตอนนั้นเราไปคือเราก็ไปตามสคริปต์แต่ว่าเราก็ตรวจสอบอยู่ว่าโอเคร้านทองเขามีอยู่จริงแล้วก็มีลูกค้าอยู่จริงอย่างที่บอลบอกว่าเราก็เห็นอินฟลูท่านอื่นก็ไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเราไปด้วยความแบบไปตามหน้าที่กฎกติกาของเราอะเนาะจบงานแล้วก็กลับครับ
ของเราเป็นการว่าจ้างแบบไหนคะครั้งละเท่าไหร่ชั่วโมงละยังไง
ของผมเป็นชั่วโมงละ150,000 บาทครับตอนนั้น ครับ
อันนี้คือราคาเท่ากับตอนที่ไปไลฟ์ขายโปรตีนครั้งแรกไหมคะ
ราคาเท่ากันครับผม1 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
ก็มีเรทนิดๆตอนนั้นครับ
อืม อย่างของเจนนี่ค่ะ
ค่ะ
ของเราไลฟ์ให้เขากี่ครั้ง
ของเจนนี่มีสัญญาโปรตีนค่ะแล้วก็มีในส่วนของเหมาไลฟ์ค่ะแล้วก็เหมือนพี่ๆหลายท่านนะคะก็จะสอบถามว่าถ้าเจนนี่รู้สึกไม่สบายใจทำไมถึงเพิ่งออกมาแจ้งอันนี้ขอเรียนแจ้งตรงๆนะคะว่าเราเนี่ยติดสัญญาพรีเซนเตอร์ซึ่งถ้าเราเป็นฝ่ายยกเลิกสัญญาเนี่ยเราอาจจะผิดกฎหมายได้หรือว่าเราอาจจะโดนฟ้องได้นะคะซึ่งพอมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เจนนี่แจ้งให้ฟังว่ามันเกิดความไม่สบายใจแล้วเราสามารถที่จะออกมาจากจุดตรงนั้นได้จุดที่เราไม่สบายใจเราก็เลยออกมานะคะและถ้าหลายท่านแบบถามว่ารู้จักกันมานานแค่ไหน
ขายอะไรบ้าง
แล้วไม่แปลกใจกับความร่ำรวยที่เกิดขึ้นจริงๆเรารู้จักกันมานานพอสมควรแล้วพี่เขาก็มักจะเล่าให้ฟังเสมอถึงภูมิลึกเบื้องหลังของเขาไม่ว่าจะเป็นการที่ขายของในตลาดนัดมาก่อนหรือว่าเป็นเด็กใต้เหมือนกันหรือว่าการสู้ชีวิตซึ่งเราก็เห็นภาพเหมือนที่พี่ๆเขาเนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังในไลฟ์สดต่างๆเราก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นแบบนั้นซึ่งตอนนั้นตอนที่หนูร่วมงานหนูไม่รู้ว่ามีกรณีเกิดการที่มีผู้เสียหายเกิดขึ้นพอวันนี้ที่มันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นในส่วนของหนูเนี่ยยังไม่ได้มีผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากไลฟ์ของหนูแต่หนูก็แค่อยากมาแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
ตอนที่ไปไลฟ์ขายเขามีสคริปต์ให้เราไหมว่าเราต้องพูดแบบนี้นะ
มีในส่วนของโปรโมชั่นค่ะใช่แล้วก็ในเรื่องของการโฆษณาต่างๆเนี่ยถามว่ามีสคริปต์บ้างไหมมีแต่ว่าเราก็คัดกรองแล้วก็ไตร่ตรองอีกทีว่าสามารถพูดได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อย่างบิ๊กล่ะคะต้องพูดตามสคริปต์เขาไหมหรือว่าเขาให้เราพูดเอง
เท่าที่ไปวันนั้นคือแทบไม่ได้พูดเพราะว่าผมไปยืนเป็นวุ้นเป็นตัวประกอบให้เขาไลฟ์นะฮะ
ค่ะ
ก็แล้วก็มีการหยิบจับกระเป๋าเขาก็มีการเหมือน ไปรับชมแบบความมั่งคั่งของเขาอะไรอย่างนี้นะครับแต่โปรโมชั่นผมแทบไม่ได้พูดเลยวันนั้นครับ
มีความกังวลใจอะไรไหมตอนนี้เพราะว่ากลายเป็นว่าทุกคนจะต้องแบบมีเอี่ยวหมดเลยอ่ะ
ถามว่ากังวลใจไหมก็ไม่กังวลใจเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ววันนี้เรามาพบกับสื่อมวลชนแล้วก็ได้พูดผ่านสื่อวันนี้ว่าอย่างน้อยเราก็มาเจอเจ้าหน้าที่แล้วนะครับผมถ้าเกิดท่านอยากได้ข้อมูลอะไรหลักฐานการ ดีลงานแล้วก็สลิปการรับเงินส่วนเรื่องเงินที่เรารับมาถ้าเกิดจากทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่ามันไม่โอเคหรือมันต้องเอากลับคืนไปผมก็ยินดีที่จะมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ
ก็คือยืนยอมคืนค่าตัวว่างั้นถ้าเกิดมันไม่บริสุทธิ์
ใช่ถ้าค่าตัวตรงนี้มันเป็นไม่โปร่งใสหรือยังไงผมก็ยินดีที่จะคืนให้กับทางเจ้าที่ไปตรวจสอบได้เลยครับ
ค่ะ
เจนนี่ล่ะ
อย่างเจนนี่เองก็มีกำไรที่เขาให้มาเหมือนกัน
ค่ะ จริงๆตรงนี้ต้องชี้แจงตรงๆนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราไม่โอเคแล้วที่เราเอามาคืนเพราะเราเสียความรู้สึกใดๆคืออาจจะไม่เกี่ยวตรงนั้นเพราะไม่งั้นเราคืนไปนานแล้วแต่วันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความซึ่งวันนี้เรานำกำไรที่เราได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็มาให้ทางตำรวจเนี่ยเขาพิสูจน์ก่อนว่าเงินที่ซื้อให้เราตรงนี้มาจากตรงไหนปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็เป็นเงินที่แบบ อันตรายหรือไม่วันนี้เราก็เลยอยากจะนำมาเพื่อให้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
อย่างบอลล่ะคะ
แต่ในส่วนของนาฬิกานี่คือมันไม่เกี่ยวกับเขาใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้ซื้อเองแล้วก็อย่างที่โพสต์ไปว่าใบเซอร์ทุกอย่างเจอแล้วค่ะ
ถ้าเกิดพิสูจน์แล้วว่าเงินเขาไม่บริสุทธิ์ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยเราจะคืนไหมค่าตัวเรา
ผมได้บอกพี่ไพศาลแล้วว่า2 ครั้ง 200,000
ครับ
ผมยินดีคืน แล้วไปชดใช้ให้กับคนที่เขาเสียหาย ผมยอมคืนเพราะไม่งั้นอ่ะถามว่าผมคงไม่ออกมา แสดงความบริสุทธิ์ใจผมคืนแน่นอนครับ ผมให้หมดเลย200,000ครับ
แล้วในส่วนของที่แบบพอพวกเราเป็นคนมีชื่อเสียงอะเนาะพอออกมาทำงานกับแม่ตั๊กอะมันก็สร้างความน่าเชื่อถือให้เขาไง
ครับ ฮะ
ผลกระทบที่คนได้รับจากแบบการเชื่อที่พวกเรามาปรากฏตัวในงานเขาอะไรเงี้ยเราอยากจะสื่อสารกับคนที่เขา
ค่ะ
ผู้เสียหายยังไงบ้าง
ก็ยอมรับว่าเสียใจนะคะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่เราไปไลฟ์มันก็มีผู้ชมดูมากขึ้น แล้วทุกคนก็ชื่นชม ชื่นชอบแล้วก็เข้าไปติดตามเขามากขึ้น แต่พวกเราเองก็ไม่ทราบจริง ๆนะคะ ว่ามันจะเกิดกรณีที่มีผู้เสียหายแบบนี้ อยากให้ใช้วิจารณญาณตรงที่ว่าถ้าวันนี้มีผู้เสียหายแล้วเรายังไปรับงาน หรือพวกเราเนี่ยยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆในภายภาคหน้า อันนี้สังคมลงโทษพวกเราได้เลย แต่นี่มันก็เป็นกรณีแรกเป็นเคสแรกของพวกเราเหมือนกัน เราทำหน้าที่รับจ้างงาน ต่อไปนี้นะคะ อย่างที่เจนนี่แจ้งว่าเราจะมีทีมทนายนะคะ บริษัทของทนายไพศาลเนี่ยดูแลเกี่ยวกับฝ่ายกฎหมายของการรับงานทุกอย่าง ไม่โปร่งใส ไม่ปลอดภัย แจกไม่ชัดเจน หรือว่าผู้ที่มาจ้างเราเนี่ยอยู่ในคดีความต่างๆ อันนี้คือจะให้ทางทีมทนายเนี่ยดูแลทุกอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอโทษจริง ๆสำหรับท่านใดที่ ต้องเป็นเหมือนแฟนคลับเจนนี่แล้วไปติดตามทางแม่ตั๊กแล้วได้รับความเสียหายรู้สึกเสียใจมากจริง ๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าตรงไหนที่ช่วยได้หรือสามารถเป็นกระบอกเสียงในการแก้ปัญหาได้ก็ยินดีที่จะรับฟังทุกคนค่ะ
คุณทนายคะต้องใช้อะไรพิสูจน์บ้างที่จะแบบยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้เกี่ยวนะไม่ได้เกี่ยวข้องหรืออะไร
อ่ะเอางี้เดี๋ยวพูดกับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะ ประเด็นแรกเนี่ยจากเคสร้านทองนะครับ แม่ตั๊กป๋าเบียร์นะ ก็กระทบศิลปินดารานะครับ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เป็นจำนวนมากนะทนายแจ้งเตือนอย่างนี้ก่อนนะครับ บุคคลใดที่เกี่ยวข้องนะ ให้เข้ามามอบตัวมายืนยันความบริสุทธิ์นะครับ ไม่ใช่มอบตัวนะ มายืนยันความบริสุทธิ์นะครับ อย่าหลบนะครับ ทนายหลายท่านเขาเตือนแล้วนะ ผมยกตัวอย่างอย่างเคสแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยอาจารย์เดชานะครับ ซึ่งสนิทกันนะก็บอกแล้วว่าให้เข้ามามอบในแต่ครั้งแรก แต่ไม่มาสุดท้ายก็ถูกควบคุมตัว ถูกจับถูกตรวจสอบทั้งหมดนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งประเด็นที่ทั้ง 3 ท่านนะ ผมต้องเรียนก่อนว่าตัวความของผมนะครับ ก็คือเจนนี่กับ พี่บอลนะ ส่วนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นลูกความของทนายพัฒน์ซึ่งเป็นทนายเพื่อนกันอยู่แล้วนะเป็นน้องกันนะครับ อย่างนี้ทรัพย์สินใดๆที่ลูกความได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่การคืนนะครับ เขาได้มาโดยสุจริตนะครับ ตรวจสอบได้แต่เป็นการส่งให้ตรวจสอบ นะครับ ทรัพย์สินใดๆ หรืออะไรที่ได้มา โดยเชื่อว่ามาจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเรามายืนยันความสุดโดยการส่งให้ตรวจสอบ เมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะทำเรื่องขอคืนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเพราะว่าบางอย่างเนี่ยก็คือสุจริต มันสุจริตหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นกำไรการให้อย่างของพี่บอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เรียกค่าตัวก็ไปแต่คนที่ ติดต่อไปก็ เรียกว่าเกรงใจกันไปก็ค่าตรงค่าตัวเห็นไหมมันมีราคาไม่เท่ากันเห็นไหมแสดงว่าเขาเสนอให้เองอย่างเจนนี่นี่ก็โดนหลายหลายดอกนะ อย่างเช่นไอ้โรเล็กอ้างว่าส่งให้เขาซื้อเอง
ปาเต้ค่ะปาเต้
ไอ้ปาเต้อะไรเนี่ยส่งเองเขาซื้อเองแต่ก็ไปจัดฉากนะหรือไม่อย่างไรนะ ผมพูดอย่างนี้นะ ว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จไอ้เงินอะไรนะเค้กวันเกิดล้านดึงมา 20,000 จริงหรือไม่อย่างไรทนายไม่ยืนยันนะ ก็ทนายเคยพูดไปแล้วนะ ความปลอมจะปรากฏเมื่อความจริงถูกพิสูจน์นะครับ ฉะนั้นเสร็จทรัพย์สินทุกอย่างตรงนี้ ส่งให้ตรวจสอบครับ ไม่ได้คืน เมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ถึงศาลสูงสุดแล้ว จะทำคำร้องขอคืนทั้งหมดครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเงินที่ได้มาจากการ ถูกว่าจ้าง นะครับให้ไลฟ์ขายสินค้า หรือให้ไปแสดงคอนเสิร์ตหรือใดๆที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าศิลปินอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับ รับมาโดยสุจริต ไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงขาดเจตนาทั้งหมดเพราะไม่รู้เรื่องอย่างที่นักข่าวท่านเมื่อกี้ถามดีว่าเขามีสคริปต์ให้ไหมเพียงแต่โปรโมชั่น เพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วสะกิดกันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเขาไม่รู้ครับ ยืนยันว่าศิลปินดาราเหล่านี้ไม่รู้นะเพราะถ้ารู้ก็คงไม่ทำหรอกครับเพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างมี FC
ค่ะ
มันก็เหมือนไปร่วมกันนะฮะ ไปร่วมกัน กระทำการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะดังนั้นเสร็จที่มาวันนี้นะครับก็เปิดเลยพี่บอลโทรมานะครับแล้วก็เจนนี่โทรมาชัยพัฒน์ทนายชัยพัฒน์โทรมาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยากเปิดเลยเหมือนกันเพราะพวกเราบริสุทธิ์ก็ของจริงครับไม่เป็นพระอาทิตย์ที่ไม่ได้หลบอยู่หลังพระจันทร์อยู่แล้วก็เดินมาแสดงความบริสุทธิ์วันนี้เลยเดี๋ยวทุกอย่างจะมอบให้กับพนักงานสอบสวนแต่วันนี้เจนนี่ก็ติดภารกิจนะครับซึ่งว่ามีญาติเนี่ยป่วยอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมาพบก่อนแล้วจะมีการนัดในภายหลังนะครับก็ฝากไปยังอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินดาราทุกคนนะครับ เชื่อทนายนะทนายหลายท่านเนี่ย เวลาคุณคิดว่าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องขาดเจตนาไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ทำผิดคุณออกมาก่อนอย่าให้หมายเรียกล่อนไปเพราะถ้าหมายเรียกล่อนไป2ครั้งไม่ถึงหมายจับนะครับฉะนั้นคุณจะเครียดตั้งแต่สรรพากร นะครับยันสคบ มูลฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงหรือไม่มันเป็นมูลฐานความผิดของฟอกเงินพรบคอมแสดงข้อความเป็นเท็จนะครับพรบคุ้มครองผู้บริโภค ต่างๆเหล่านี้ถ้าเข้าตามมาตรา83ร่วมกันเนี่ยเกมทุกรายผมบอกไว้ตรงนี้ออกมาฮะไม่ต้องหลบเพราะเดี๋ยวตรงเนี้ยผมบอกให้ทำไมแม่ตั๊กป๋าเบียร์ยังไม่ได้ประกันตัว คำคัดค้านของพนักงานสอบสวนบอกเร็วแล้วว่าบอกอย่างเดียวเลยว่ายังสอบปากคำไม่เสร็จ เพราะเขาจะถามว่ามีศิลปินดาราคนไหนที่ร่วมไลฟ์สดกับคุณบ้างร่วมกิจการธุรกิจกับคุณบ้างไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือเรื่องทองหรือเรื่องใดๆ แล้ว เขาเรียกอยู่แล้วคุณไม่ต้องบอกคุณไม่ออกมาแถลงข่าวคุณอยู่เงียบๆยิ่งเงียบยิ่งพังทนายบอกงี้นะออกมาเนี่ยสื่อมวลชนรออยู่เนี่ยมันถือว่าเป็น digital footprint นะเอาไปใช้ในศาลได้ว่ามายืนยันความบริสุทธิ์แล้วฝากศิลปินดาราด้วยนะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะไอ้คอนเทนต์ช่วยคนทำบุญเนี่ย ทำได้มันดีแต่ทำให้จริงอย่าทำเพื่อสร้างตัวเองเพราะสร้างตัวเองแล้วไปได้ประโยชน์ทางอ้อมทางธุรกิจเนี่ยมันปลอม อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะผมสมมุตินะครับคอนเทนต์เนี่ยให้คนให้เงินคนเนี่ย ฝากศิลปินดาราอีกเรื่องนึงเวลาไปรับงานใครอย่ารับเงินสด
ค่ะ
ทนายพูดแค่นี้นะเกม นะครับเพราะมันไม่มีที่มาที่ไปของเงินมูลฐานความผิดฟอกเงินคือหาที่มาที่ไปของเงินไม่ได้และเงินพวกนี้มันก็จะไปแปลงอยู่3ส่วนไม่พระก็เพชรหรือไม่ก็ตลาดหลักทรัพย์อันนี้ผมสมมุตินะ นะครับฉะนั้นเวลาศิลปินดาราเนี่ยจะรับงานจากใครเนี่ยถ้าตรวจสอบเขาไม่ได้ไม่ได้มีบริษัททนายเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ก็ขอให้รับเป็นสลิปโอนเงิน มีหักหน้าที่จ่ายจดแวตให้เรียบร้อยเพื่อมายืนยันในศาลเพราะประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับอันนี้ฝากไว้นะ
ถามเจนนี่อีกเรื่องนึงก่อนหน้านี้เห็นเราเคย confirm ให้แม่ตั๊กว่าถ้าเขาแจกไม่จริงขอให้เขาเจ๊งอ่ะเจ๊งไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนชะตากรรมเขาตอนนี้จะ
ค่ะ พอดีว่า
ย่ำแย่นะ
เขาถามมาในไลฟ์ว่าของขวัญที่แม่ตั๊กให้เจนนี่วันนั้น300,000นะคะเขาถามว่าเอาแม่ตั๊กเอากลับไหมซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็มั่นใจว่าเขาไม่เอากลับแน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามารู้ภายภาคหลังก็คือมันเป็นเงินค่าตัวซึ่งมันคนละกรณีแล้วก็คนละประเด็นกันค่ะซึ่งเราก็ตอบตรงคำถามแต่หนูเองอ่ะก็พูดตามภาพที่หนูเห็นภาพที่หนูได้ยินก็คือหนูบอกว่าเนี่ยถ้าเขาเอากลับนะเดี๋ยวให้เขาเจ๊งไปเลยเราก็พูดให้มันดูเป็นกลางเพื่อรักษาน้ำใจทั้งผู้ให้แล้วก็คนถามคือหนูก็พยายามทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วในไลฟ์ตรงนั้นค่ะ
เพราะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเหมือนคำพูดเรามันจะสมพรปากหรือเปล่าช่วงนี้ชะตากรรมเขาแบบ
<laughs> อันนั้นหนูว่ามันเป็นเรื่องของ
พลิกผันมากเลย
ผลของการกระทำค่ะถ้าพี่เขาพิสูจน์ทุกอย่างว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดหนูว่าศาลก็คงยุติธรรมแต่ถ้ามันพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเขาทำผิดจริงเขาก็ต้องได้รับโทษในสิ่งที่เขาทำค่ะ
อันนี้เสริมนิดนึงนะผมต้องพูดทิ้งท้ายนะเดี๋ยวว่ามีทีมทนายอะไรไปตัดนะ ก็ยังยืนยันนะครับว่ากรณีเคสร้านทองเนี่ยแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยตามรัฐธรรมนูญนะครับยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับจนกว่าศาลสูงจะตัดสินถึงที่สุดนะครับวันนี้การพูดใดๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับตามมาตรา329นะแล้วก็เป็นประโยชน์สาธารณะตามวงเล็บ3นะครับฉะนั้นเสร็จก็ไม่ต้องแคปทนายอะไรไปตัดมาฟ้องทนายนะ บอกไว้แค่นี้นะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในฐานะที่เป็นทนายของฝ่ายผู้เสียหายนะครับ เราเห็นว่านะครับอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านนะฮะแล้วก็ดาราศิลปินที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตลอดทั้งคนที่ถูกทำคอนเทนต์นะครับก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานหนึ่งนะครับที่จะพิสูจน์ได้ว่า ทาง คุณตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยนะครับมีความผิดหรือไม่นะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญมากนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับขอความร่วมมือนะครับอยากให้ออกมา ให้การต่อเจ้าหน้าที่นะครับหรือติดต่อเข้ามานะครับเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนนะครับฝากตรงนี้หน่อยนะครับ
ค่ะทนายคะแต่ว่าของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเขามีการแบบว่าโดนไปไลฟ์ทองค่ะคือทางเรามีหลักฐานยืนยันอะไรไหมคะ
คือนี้ต้องไปไล่ดูว่า เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเนี่ย ได้มาโดยปกติไหมเกินกว่าวิญญชนทั่วไปหรือค่าจ้างปกติที่เขารับงานไหมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ตั้งข้อสังเกตแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับศิลปินนะครับคนที่มาไลฟ์เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ค้านะครับหรือคู่สัญญาหรือหุ้นส่วนทางบริษัท
ค่ะ
กับทางคุณตั๊กเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ได้เป็นก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเวลาบางครั้งเขามาไลฟ์เนี่ยนะครับไลฟ์หนึ่งครั้งเนี่ยเราไม่ได้ไปสามารถตรวจสอบได้ว่าที่ไปที่มาบริษัทเขาเส้นทางการเงินเขาฐานะของเขาเนี่ยนะครับมันที่ไปที่มายังไง กลุ่มดาราหรือว่าเซเลบคนดังเหล่านี้นะครับเขาอาจจะดูเฉพาะเรื่องที่งานที่อยู่ต่อหน้านะฮะอาจจะตรวจสอบได้ใช้เวลาไม่นานนะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยฮะ
ค่ะ
เจนนี่เก็บ
เดี๋ยว พี่พูดเรื่องหนึ่งเกือบลืมนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ๆไลฟ์สดทางออนไลน์ทั้งหลายขายสินค้านะ ทุกท่านต้องรู้กฎหมายไว้นิดนึงทนายฝากนิดนึงนะ อะไรครับ เป็นธุรกิจขาย ตรงเพราะถ้าคุณไม่จดฝากไว้วันนี้นะคุณกำลังจะเข้าลักษณะของการกู้ระดมทุนโดยการฉ้อโกงหรือไม่นะคุณกำลังเข้าลักษณะแชร์ลูกโซ่หรือไม่เดี๋ยวมันจะเกมนะฝากไว้ด้วย ใช่ไลฟ์สดจะขายอะไรกันก็ขายได้นะ
ค่ะ
เจนนี่เข็ดไหมเข็ดไหม
ว่าไงนะคะ อ๋อ
เข็ดไหม
ถ้าถามว่าเข็ดไหมเหรอคะต้องบอกว่าจะระมัดระวังตัวมากขึ้นทั้งเรื่องของการ คบคนหรือเรื่องของการรับงานต่างๆค่ะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรารู้จักกันตรงนี้ต่อให้สนิทกันแค่ไหนเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงก็จะระมัดระวังตัวเองแล้วก็ save ตัวเองให้มากขึ้นทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวรวมถึงเรื่องของการรับงานด้วยค่ะ
บิ๊กกับบอลล่ะ เข็ดไหมกล้ารับงานกับอะไรแบบนี้อีกไหมคะลักษณะ
ครับ ก็คือเราก็ยังคง ดำรงชีพต่อไปทำงานต่อไปแต่ว่าอย่างที่พี่เจนนี่บอกเนาะเราระมัดระวังมากขึ้น คือเราก็รับผิดชอบกับสังคมโดยการตรวจสอบให้มากขึ้น ถึงแม้เราจะตรวจสอบแต่เราก็ตรวจสอบเท่าที่เราทำได้ในฐานะของอาชีพของเราหนึ่งเราเป็นศิลปินบนเวที บางทีเราเจอคนมากมาย ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะซวยเจออีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ safe มากที่สุด เพื่อแบบแฟนคลับแล้วก็แบบ <coughs> คนรอบข้างครับ
คุณบอลคะในฐานะผู้ใหญ่
ครับผมคือเช่นกัน
ในฐานะพี่ใหญ่เลยนะขอตัดคำถามเลยนะในฐานะพี่ใหญ่คุณบอลคิดว่าเคสที่กรณีเนี้ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วต่อไปมันจะทำให้ดาราหรืออินฟลูหรือแบบว่า
ไม่กล้านะ
ทำงานลำบากขึ้นไหม
ถามว่าลำบากขึ้นไหม อันนี้มันก็เหมือนที่เจนนี่บอกครับ
ถามดีเว้ย
จากเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า สนิทกันไหม
อืม
สนิทกันจริงอ่ะเหมือนเนี่ยเจนนี่พี่บอลมัน หนูมันเป็นยังไงลูก หนูทำอะไรลูก สินค้าเป็นยังไงลูก
มันต้องแบบว่าสวัสดีค่ะพี่บอลฟอกหรือเปล่าคะ
ทุกเนี่ยทีเนี้ยการรับงานอ่ะ
มันก็ยาก
เออเออ
ทีนี้เจ้าภาพติดต่อมาคุณบอลติดต่องานหน่อย ผมก็ไม่กล้าจะถามเงินคุณสะอาดไหมครับ เงินเพราะมันในการรับงานมันรู้สึกว่า มันก็ไม่เราไม่รู้จะถามเขายังไงอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เกรงใจนายจ้าง
ถูกต้องถึงบอกว่าโอเค
ใช่
ไอส่วนที่ ต่อจากนี้ไปเราก็ต้องดูให้ดีแม้กระทั่งพี่น้องทุกคนหรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ มันก็ต้องดูแล้วว่าดูตรวจสอบให้ดีนู่นนี่นั่นให้รู้สึกว่า นี่คือเคสตัวอย่างของพวกเราละ นี่คือเคสตัวอย่างของพวกเรานะครับจากเนี้ยคัดกรองดูแลให้ดีแต่ถามว่าโอเคผม กับคุณตั๊กยังทำงานกันอยู่ไหมยังทำงานกันอยู่ตั๊กบริบูรณ์นะฮะไม่ใช่แม่ตั๊กนะ
นะ
ตั๊กบริบูรณ์นะ
ค
ตั๊กบริบูรุณ์
ณตั๊กต้องถูกตรวจสอบไหมคุณตั๊ก
อันนี้ตรวจสอบเส้นทางเที่ยวหมอนวด
เมื่อกี้นักข่าวท่านนี้ถามดีผมขำมากนะ <laughs> พี่ใหญ่ในวงการพี่ใหญ่โทรวันแรกเลยพี่งานงอกเอาไงดีวะ
ฮะ ถูกต้องถือว่าทำไมวันนี้ผมถึงต้องออกมาไม่มีรายชื่อผมใน32 คนแต่ว่า
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ผมรู้สึกว่าโอเคถึงแม้วันนี้ มันกำลังชุลมุนเรื่องทองเรื่องอะไรแต่ถามว่าผม ก็เคย เป็นบุคคลคนหนึ่งที่อยู่ในไลฟ์นะครับแล้วอาจจะทำให้ พี่น้องที่ผมเคยไลฟ์แล้วเข้ามารู้สึกว่าเชื่อถือติดตามอันนี้ผมกราบขอโทษผมกราบขอประทานอภัยตรงนี้เลยต่อจากนี้ ท่านคงไม่ได้เห็นแบบนี้อีกแล้วผมบอกเลยว่า มันคงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ผม ทีมงานบริษัทครับพี่ประสาทครับช่วยเช็คอันนี้ให้ผมหน่อยครับดูอันนี้ให้ผมหน่อยนั่นแหละครับผมกราบขอโทษจากใจจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณทนายเรื่องการเช็คเส้นทางการเงินว่าแบบเงินสะอาดไหมเงินสกปรกไหมในทางกฎหมายหรือในทางกระบวนการการปฏิบัติอะค่ะมันเช็คยากมากแล้วมันวิธีที่เราสามารถเช็คได้ไหม
ง่าย
คนที่รับงาน
จริงๆฝากบอกพี่ๆนักข่าวเลยง่ายมากเวลาเราไปสัมภาษณ์ในเคสที่มันอาจจะเป็นนะพวกฟอกเงินนะสมมุตินะ เอาเป็นว่าสมมุติเรามีเงินเดือนเดือนละ30,000แต่เรามีทรัพย์สินหรือการใช้เงินในแต่ละชีวิตประจำวันอ่ะสักเดือนละแสนเนี่ยมันหาที่มาที่ไปของเงินไม่ได้เอาดอกนี้ก่อนพยานหลักฐานดอกนี้ก่อนคุณต้องไป declare ก่อน เวลาสอบปากคำเวลาเบิกความในศาลเนี่ยว่าเอ้ยเงินเดือน30,000ทำไมใช้เงินเดือนละแสนอีก70,000มาจากไหนแต่เราสังเกตว่าเวลาไปขอ statement ตามแบงก์เนี่ยมันยากเพราะแบงก์เนี่ยเขาก็ safe protect ลูกค้าเขา แต่พฤติการของคดีพฤติกรรมนะแล้วก็พยานต่างๆว่าพยานบุคคลพยานวัตถุพยานหลักฐานหรือออนไลน์ทั้งหมดที่คุณแสดงไปเนี่ย เขาเรียกว่าเวลารวยให้รวยแบบเงียบๆถ้าจนเนี่ยให้จนดังๆคนจะได้สงสารนะไปช่วยถ้ารวยแบบดังๆเกมทุกรายฉะนั้นถึงแม้จะเช็ค
อืม
statement ไม่ได้เช็ควิถีชีวิตได้ ใช่ไหมฉะนั้นเสร็จถ้ามีเงินเดือน30,000ใช้แสนหนึ่งก็ declare ให้ได้ถ้า declare ไม่ได้ก็ไม่มีหลักฐานมาอ้างประกอบ นะครับก็ เรียบร้อยท่านอัยการท่านเอาแน่นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างก็จะพูดก่อนศิลปินดาราเนี่ยที่ไปไลฟ์สดอะไรในขายของขายตรงเนี่ยทนายห่วงกฎหมายลูกโซ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับกู้ยืมเงินเพื่อการฉ้อโกงเพราะการไลฟ์สดขายของเนี่ยถือว่าเป็นการขายตรงไอ้ขายตรงเนี่ยระวังจะเป็นแชร์ลูกโซ่ซึ่งมันมหกรรม 3D อะไรเราเห็นกันมาแล้วนะครับ Forex อะไรเนี่ยเราเห็นกันมาหมดแล้วฉะนั้นเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ไปจดทะเบียนด้วยนะพวกไลฟ์สดขายตรงกับ2เนี่ย เงินเวลาเขารับมาพวกนี้นะครับเวลาอย่ารับเป็นเงินสดให้รับโดยผ่านสลิปเพราะเวลาประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหา
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาตรวจสอบมาจะได้แจ้งได้ว่าสุจริตรับมาเพราะไปทำงานโดยสุจริต นะแล้วก็เส้นทางการเงินเนี่ยถึงแบงค์เขาจะส่งช้าส่งให้ศาลส่งให้อัยการช้าเนี่ย แต่พฤติการใช้เงินหรือมีทรัพย์สินเกินเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ถูกตั้งข้อสงสัย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผมก็สงสัยว่าเซฟอยู่ไหนและกระเป๋า กะแก๊ปนั้นไปอยู่ได้ไง
ค่ะแล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะคะเพราะว่าหลังจากนี้หนูเองก็ยังคงมีงานค้างที่แบบต้องไปไลฟ์สดกับพี่ๆเจ้าของแบรนด์ที่จ้างหนูไว้ตรงนี้ค่ะก็
นะ
ทั้งเพื่อนอินฟลูเอนเซอร์ที่ฝากถามมาแล้วก็ไหนๆก็พี่ทนายยืนอยู่แล้วแล้วก็พี่ๆสื่อยืนตรงนี้ก็เลยอยากถามว่าเป็นไปได้ไหมคะว่าสมมติว่าต่อไปในทุกๆการทำงานเราจะมีสัญญาที่ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้เหมือนทางเจ้าของแบรนด์เขาทำความเสียหายทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยที่พวกเราไม่รู้ตรงนี้เราทำสัญญาได้ไหมว่าเราคือไม่เกี่ยวข้องและคนจ้างเนี่ยต้องรับผิดชอบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันพอจะเป็นไปได้ไหมคะ
คือดีน้องถามดีเดี๋ยวจะทำเป็นสัญญา pattern ไว้ให้เลย ต่อไปใครจะไปรับงานที่ไหนนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการความผิดแบบบุคคลที่จ้างเราไม่รู้ว่าเงินเขาบริสุทธิ์หรือสกปรกอะนะมันเงินฟอกหรือไม่ทำผิดกฎหมายมาอย่างไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะมีสัญญาเดี๋ยวทางทีมทนายเนี่ยจะช่วยกันระดมคิดไม่ว่าจะเป็นสำนักผมบริษัททนายไพศาลหรือของชัยพัฒน์นะแล้วของอาจารย์เดชาอะไรทุกคนก็เดี๋ยวจะช่วยเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวเกิดกรณีแบบนี้อีก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับจะเป็นดีน้องถามดีเดี๋ยวสร้างเป็น pattern ไว้ให้เลยก็จะต้องกำหนดเงื่อนไขบังคับก่อนบังคับหลังระยะเวลาไทม์ไลน์กันเลยนะครับการรับเงินชอบไม่ชอบแค่นั้นเองนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปคบอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
<laughs>
ข้างหลัง